GaoGame Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม SLAM DUNK MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้พามาที่เซิร์ฟจีนอีกแล้วนะฮะคงไม่ต้องเดากันใช่ไหมครับผมว่ามาเซิร์ฟจีนเพราะอะไรครับผมใช่เลยครับผมมีตัวใหม่เข้ามานั่นเองครับผมมาตัวใหม่ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็เพิ่งรีวิว skill ที่หลุดออกมา 2-3 ท่า 4-5 ท่าเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานั่นเองครับผมคงไม่ต้องเดาเลยนะฮะว่าเป็นใครครับผมนั่นก็คือคนนี้เลยครับผมรุคคาว่าร่าง Advance นั่นเองครับผมโอ้โห ร่าง 2เพิ่งทำไปหยกๆมีร่าง Advance มาอีกแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของรุคคาว่าร่าง Advance กันได้เลยครับผมว่ามันจะแตกต่างจากร่างแรกยังไงแล้วก็มี skill ไหนที่ว้าวว้าวว้าวกันบ้างครับผมไปดูกันได้เลย let's go โอเคครับผมมาดูตารางการอัพ skill ของรุคคาว่าร่าง Advance กันได้เลยครับผมเริ่มที่ตารางที่1ครับผมตารางการอัพ skill เลเวล D Dog นั่นเองครับผมปกติครับผมตารางนี้นะฮะจะเป็น skill ในการเลี้ยงหลบหลีกคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมไปดูหลังรูปกุญแจกันได้เลยว่าปลดล็อกแล้วจะมี skill อะไรเพิ่มเติมมาครับผมไปดูได้เลยนะฮะมีนะครับผม skill ย่อยเพิ่มมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมกับอีก 1 2 3 4 5 skill หลักกับ12 skill ย่อยเลยทีเดียวครับผมโอ้โหเยอะเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะไปดู skill ที่มันเพิ่มเข้ามาครับผมเราไปดู skill เก่าก่อนนะจะได้ไม่งงนะครับผม skill เก่าครับผมมันเป็น skill ต่อเนื่องนะนั่นคือ skill นี้นะฮะเป็นการครับผมเวลาที่คู่ต่อสู้เข้ามาครับผมจะ steal เรานะฮะรุคคาว่าจะทำการเลี้ยงหลบการ steal ของคู่ต่อสู้แล้วก็เลี้ยงบอลครับผมหลบไปด้านหลังอย่างนี้นะครับผมนี่คือ skill เก่านะฮะและมันจะต่อยอดไปถึง skill ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมไปดูกันนะฮะมาดู skill ย่อยกันก่อนครับผม อันนี้นะครับผมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการครับผมเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เวลาคู่ต่อสู้จะมา steal นะฮะเพิ่มโอกาสในการเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงบอลไปด้านหลังหลบการ steal นะฮะบวก 5%นะฮะอันนี้คือบวก 10 ครับผมถ้าเมื่อกี้จะติดนะที่ให้ดูนะครับผมถ้าเลี้ยงหลบการ steal นะบวก 15% ครับผม มาดู skill หลักอันแรกกันได้เลยครับผม10 บัตรฝึกครับผมนี่ครับผมโอ้โห เป็นการครับผมเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ครับผมเวลาคู่ต่อสู้จะ steal แล้วนะจะเป็นการเลี้ยงครับผมบอลอ้อมหลังตัวเองนะครับผมแล้วก็จับบอล dunk เข้าไปเลยครับผม back dunk ด้วยนะครับผมโอ้โหเหมือนท่าที่เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ขาหักครับผมแต่อันนี้เปลี่ยนมาเป็นต่อจาก skill ที่แล้วนั่นเองครับผม10 บัตรฝึกเท่มากๆเลยครับผมสุดจริงๆไปดู skill ต่อไปได้กันเลยครับผมมาดู skill ย่อยกันก่อนนะฮะหลังจากอัพ skill นี้ครับผมอันนี้ก็คือจะเพิ่มครับผม พลังนะถ้าไม่ตายของ skill เพิ่มขึ้นบวก2นะหลังจากใช้ท่านี้นะครับผมบวก3แล้วก็บวก5ตามลำดับครับผมเราไปดู skill หลักอันต่อไปได้เลยครับผม10 บัตรฝึกเหมือนกันครับผมจะเป็นการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้3จังหวะครับผมโดยการเลี้ยงไปด้านขวาก่อนครับผมแล้วก็หมุนตัวมาด้านซ้ายครับผมนี่ฮะ เหมือนกับท่าเก่าแต่อันนี้จะไวกว่าเดิมนะครับผมนี่ฮะไวมากๆเลยของอันเก่าเนี่ยจะแบบหน่วงนิดหน่อยเนาะแต่อันนี้จะไวขึ้นมากๆเลยครับผมไปดู skill ต่อไปได้เลยนะฮะ skill นะครับผมหลักอันที่3ครับผม5บัตรฝึกนะครับผมโหอันนี้คือ skill ต่อเนื่องจาก skill ที่แล้วนะฮะเป็นการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้3จังหวะแล้วก็โอ้โหกระโดดขึ้นไป dunk เลยครับผมสุดจริงๆครับผมนี่ฮะเท่มากๆแล้วก็ใช้บัตรฝึกน้อยด้วยนะฮะ5บัตรฝึกเองนะครับผมไปดู skill ย่อยครับผมอันนี้คือเพิ่มประสิทธิภาพในการ dunk ครับผม 2% นะฮะของ skill นี้นะครับผมบวก3แล้วก็บวก5ตามลำดับครับผมไปดู skill หลักอันต่อไปได้เลยครับผมอันนี้5บัตรฝึกครับผม เป็นการครับผมเมื่อเรารับบอลจากเพื่อนจังหวะแรกเราสามารถกดหลอกชูตหนึ่งจังหวะแล้วก็ dash เข้าไปข้างในได้ครับผมโอ้อันนี้คือต่อเนื่องเลยนะหลอก dash เข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำการ dunk เลยก็ได้หรือว่าจะ fade ออกข้างนอกผมว่ามีประโยชน์มากนะท่านี้5บัตรฝึกเองนะครับผมไปดูครับผม skill หลักอันสุดท้ายได้เลยครับผม10บัตรฝึกครับผม นี่อะไรครับผมเป็นการรับบอลจังหวะแรกครับผมหลอกหนึ่งครั้ง dash เข้าไปแล้วก็โดดชูตครับผม10บัตรฝึกนะครับผมอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากเลยนะครับผมทำให้การบุกหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมไปดู skill ย่อยอันสุดท้ายครับผมอันนี้คือเพิ่มเรื่องการชูตเข้าเป้านะครับผมจากของท่านี้นะบวก2บวก3แล้วก็บวก5ครับผมโอ้แค่ skill แล้วก็ว้าวว้าวเลยฮะเราไปดูครับผม skill ในเลเวลถัดไปได้เลยครับผมไป let's go ครับโอเคครับผมมาดูตารางการอัพ skill เลเวลต่อไปได้เลยครับผมเป็นเลเวล 4 นะครับผมปกติ skill ในเลเวล 4 จะเป็น skill ในการเลี้ยงแล้วก็หลอก fade away นั่นเองครับผมเป็นการใช้ฮะท่าหลอกแล้วก็ step ถอยหลัง fade away นั่นเองครับผมประมาณนี้นะครับผมให้ดูกันก่อนเนาะนี่ฮะประมาณนี้นะฮะคือ skill เก่าของร่างแรกนะครับผมเราไปดู skill ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับผมหลังลูกกุญแจปลดล็อกแล้วครับผมมี skill แล้วครับผม skill หลักอยู่ 1 2 อันครับผมแล้วก็ skill ย่อยครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมโอ้โหเลเวล4เนี่ยเพิ่มมาแค่2 skill หลักกับอีก 12 skill ย่อยครับผมเราไปดู skill หลักกันก่อนครับผม skill หลักอันแรกครับผมใช้ 10 บัตรฝึกครับผมเป็นการเลี้ยงหลอกคู่ต่อสู้ครับผมแล้วก็ถอยหลัง step fade away ครับผมอันนี้ครับผมเหมือนท่าเก่าแต่ว่านะครับผมแต่ว่านะอันนี้จะไวกว่าครับผมไวกว่ามากๆเลยนะของอันเก่าเนี่ยมันจะช้านะครับผมที่เปิดให้ดูตอนแรกนะแต่อันนี้คือเลี้ยงหลบปุ๊บถอยหลัง fade away ไวๆเลยครับผมนะน่าจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตามบล็อกยากมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราไปดู skill ต่อไปได้เลยครับผมเป็น skill ย่อยนะครับผม อันนี้คือบวกเรื่องระยะครับผมในการใช้ท่า fade away นะนั่นก็คืออัพแล้วจะทำให้ Rukawa Advance เนี่ย fade away ได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้คือบวก 2% ครับผมบวก 3 แล้วก็บวก 5 ครับผมมาดู skill ย่อยอันต่อไปอันนี้คือบวกครับผมเป็นประสิทธิภาพในการ fade away ให้ลงนะครับผมนั่นคือบวกเรื่องชุดกลางนั่นเองฮะบวก 2 เรื่องชุดกลางบวก 3 เรื่องชุดกลางแล้วก็บวก 5 เรื่องชุดกลางนั่นเองครับผมไปดู skill หลักอันต่อไปได้เลยครับผม5 บัตรฝึกครับผมอันนี้โอ้โหเป็นการเลี้ยงครับผมหลอกเข้าไปนะฮะชูดนั่นเองครับผมนะตอนแรกจะเป็นเลี้ยงหลอกคู่ต่อสู้ก่อนหลอกว่าจะ fade แต่ตัดไปข้างในแล้วก็โดดชูดอีกทีหนึ่งครับผม5บัตรฝึกอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะโอ้โหจากปกติเนี่ยเราใช้ท่านี้ร่างแรกใช่ไหมเราจะแหวกเข้าไปอย่างนี้เราก็โดดชูดตรงๆเลยใช่ไหมครับผมแต่อันนี้คือ skill ต่อเนื่องได้เลยนะกดโดยที่เราไม่ต้องกดชูดปกตินะครับผม5บัตรฝึกเองนะครับไปดู skill ย่อยอันต่อไปนั่นก็คือบวกเรื่องชูดกลางอีกนั่นแหละฮะหลังจากใช้ท่านี้นะบวก 2% ในเรื่องชูดกลางบวก 3 แล้วก็บวก 5 นั่นเองครับผม skill ย่อยอันต่อไปไม่ใช่อันตัด <laughs> อันต่อไปก็คืออันนี้ฮะการรบกวนครับผมหลังจากใช้ท่านี้นะทำให้มันเนี่ยชูดลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นถึงจะโดนรบกวนก็ยังชูดลงประมาณนั้นเนาะบวก 2 บวกนะครับผม 3 แล้วก็บวก 5% ครับผมโอเคครับผมเราไปดู skill ในเลเวลถัดไปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดู skill ของ Rukawa ร่าง Advance ในเลเวลต่อไปได้เลยครับผมเป็นเลเวล B Bird กันต่อครับผมปกติ skill เก่าของร่างแรกจะเป็นการกระโดด tip in ลูกบาสที่ชูตไม่เข้าห่วงนั่นเองครับผมเราไปดูตัวอย่างเก่าก่อนเนาะนี่ฮะท่าเก่าของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกระโดดจับลูกที่ชูตไม่เข้าห่วง tip in เข้าไปอีกครั้งครับผมโอเคนะฮะเราไปดู skill ของร่าง Advance ที่เพิ่มเข้ามาครับผมมีอยู่1 skill หลักกับอีก3 skill ย่อยครับผมเราไปดู skill หลักกันได้เลยครับผม10 บัตรฝึกนะครับผมโอ้โห เป็นการ tip in ที่ไกลมากๆครับผมหูยเกือบเส้นจุดโทษเลยก็ว่าได้ครับผมโอ้โหยังกัก hook shoot นะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะ <laughs> ไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วฮะอยู่ใกล้ๆ tip in ได้เลยครับผม10 บัตรฝึกนะครับผมไปดู skill ย่อยกันต่อไปผมอันนี้คือเพิ่มครับผมประสิทธิภาพก็คือเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม stack ของท่าไม้ตาย Rukawa นั่นเองครับผม บวก2นะครับผมหลังจากใช้ท่า tip in ท่านี้นะอันนี้บวก3เรื่อง stack ท่าไม้ตาย ultimate นั่นแหละครับผมบวก5ครับผม มีแค่นี้ครับผมในรีวิวนี้นะฮะเราไปดูรีวิวถัดไปได้เลยครับผมไป let's go ครับโอเคครับผมมาดูตารางการ up skill ของ Rukawa ร่าง Advanced นะฮะในเลเวล A กันต่อครับผม ปกติ skill เก่าจะเป็นการ steal ครับผมขโมยบอลจากคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมเราไปดู skill เก่ากันเนาะประมาณนี้ฮะเป็นการล้วงบอลของคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นแล้วก็กระโดดขึ้นไปเก็บบอลนั่นเองครับผมนะฮะไปดู skill ที่เพิ่มเข้ามาครับผมของร่าง Advanced นะหลังลูกกุญแจปลดล็อกแล้วครับผมมี skill หลักอยู่ 1 2 3ครับผม 4 อันครับผมแล้วก็ skill ย่อยอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 โอ้เยอะแท้ 18 skill ย่อยกับอีก 4 skill หลักครับผมโอ้โหสุดจริงๆเรามาดู skill ย่อยกันก่อนครับผมอันนี้คือครับผมเพิ่มครับผมอัตราการนะฮะ steal บอลจากคู่ต่อสู้ครับผมนะฮะบวก 2% บวก 3 แล้วก็บวก 5 โอ้โหปกติมันก็ขโมยเก่งอยู่แล้วนะเราไปดู skill หลักกันต่อเลยครับผม10 บัตรฝึกครับผมอันนี้ฮะโอ้โห พุ่งไปครับผม steal บอลยังกับมากิเลยครับผมแล้วก็ติดมือด้วยนะครับผมโอ้โหอันนี้มัน point guard หรือว่า small forward กันครับผมสุดจริงๆไปดูกันต่อเลยฮะอันนี้คือแค่อันแรกยังว้าวว้าวเลยฮะไปดูกันต่อครับผม อันต่อไปครับผม skill หลักอันต่อไปนะฮะอันนี้ครับผม10 บัตรฝึกเหมือนกันโอ้โห ตัดบอลกลางทางอย่างกับมีอย่างงี้เลยครับผมโอ้โห อันนี้นายไปเล่น point guard เถอะลูกเขาว่าโอ้โหสุดจริงๆฮะ สุดจริงๆไปดูอันต่อไปแล้วครับผมไปดูฮะ skill ย่อยกันต่อครับผมอันนี้ครับผม เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดบอลกลางทางนั่นเองครับผมหลังจากใช้ skill เมื่อกี้นะบวก2บวก3แล้วก็บวก5ครับผมไปดู skill หลักอันต่อไปได้เลยฮะ อันนี้ก็10 บัตรฝึกเหมือนกันโอ้โห อันนี้ก็ตัดบอลกลางทางอีกอะเมียงี่เลยครับผม อันนี้คือตัด2มือเลยนะคือติดแน่นอนอ่ะเมื่อกี้ยังมือเดียวนะครับผม10 บัตรฝึกก็คุ้มนะฮะไปดู skill ย่อยอันต่อไปครับผมอันนี้ครับผมเพิ่มครับผมเขาเรียกว่าอะไรระยะของลูกบอลที่ลอยกลางอากาศครับผมคือทำยิ่งส่งสูงก็ยิ่งตัดได้อะไรประมาณนั้นอันนี้คือบวก 0.1 ในการตัดบอลครับผมระยะทางนะ 0.2 แล้วก็ 0. นะครับผม4ครับผมโอ้โหสุดจริงๆครับผม ยิ่งแบบส่งกันไกลอย่างเงี้ยโอ้โหโอกาสตัดบอลที่จะตัดได้ง่ายๆก็เข้าทาง Rukawa เลยนะครับผมไปดู skill ย่อยต่อเลยนะฮะ skill ย่อยครับผมอันนี้คือนะครับผมเพิ่มอัตราการตัดบอล 2% แล้วก็เพิ่มอัตราการ steal 2% ครับผมนี่เพิ่ม 3% นะฮะตัดบอล3แล้วก็ steal 3ครับผมตัดบอล5 steal บอล5โอ้โห point guard ชัดๆครับผมไปดู skill หลักอันสุดท้ายเลยครับผม10 บัตรฝึกนะครับผมอันนี้ไงโอ้ หลังจากที่ขโมยบอลจากคู่ต่อสู้ลงมาแล้วเนี่ยก็ควักบอลขึ้นนะฮะให้มันลงแป้นเลยครับผมเป็นการทำแต้มต่อเนื่องเลยนะนี่ฮะโอ้โห ปึ๊บแล้วก็โอ้ย แล้วไม่ต้องออกเส้นด้วยนะสังเกตดูครับผม10 บัตรฝึกอ่ะอันนี้น่าจะเป็นจุดขายของลูกว่าร่าง advance เลยนะสังเกตครับผมปกติมันต้องออกเส้นก่อนนะแต่อันเนี้ยคือควักบอลได้ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ขว้างบอลเข้าแป้นได้เลยครับผมทำแต้มต่อได้เลยไม่ต้องออกนอกแป้นเลยนะโอ้โหอันนี้คือแบบจุดขายแล้วก็น่าสนใจมาก skill นี้นะครับผมไปดู skill ย่อยกันต่อไปฮะอันนี้ก็คือเพิ่มเรื่องของการชู้ตเข้าเป้าบวก2นะหลังจากใช้ท่าเมื่อกี้นะบวก3แล้วก็บวก5ครับผมอันนี้คือเพิ่มเรื่อง stack ครับผมของท่าไม่ตายนะฮะหรือว่าท่า ultimate นั่นเองหลังจากใช้ท่าเมื่อกี้นะครับผมบวก2นะฮะบวกนะฮะ stack ท่า ultimate บวก3แล้วก็บวก5ครับผมโอ้โหตื่นตาตื่นใจกับท่าเมื่อกี้มากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะ skill ในเลเวลต่อไปได้เลยครับผมไป let's go ครับ โอเคครับผมมาดูตารางการอัพ skill ของลูกว่าร่าง advance ครับผมในเลเวล S กันต่อครับผมปกติ skill ของร่างแรกเนี่ยจะเป็น skill ในการ dunk นั่นเองครับผมเราไปดู skill เก่ากันก่อนนะฮะนี่ครับผม skill เก่าจะเป็นการ dunk จังหวะแรกหรือ2จังหวะแบบนี้นะครับผมดูอีกรอบนะฮะโอเคเราไปดู skill ที่เพิ่มเข้ามาครับผมมีเท่าไหร่นะฮะมี skill หลักอยู่1 2 อันครับผมแล้วก็ skill ย่อยอยู่9อันครับผมมาดูกันได้เลยว่าเพิ่มท่าไหนเข้ามาครับผมเริ่มที่ skill หลักอันแรกนะครับผม10 บัตรฝึกครับผมโอ้ สุดจริงๆหลังจากที่ท่าเก่าเนี่ยจะเป็นการ dunk 2จังหวะแต่อันนี้นะครับผมจะเป็นเปลี่ยนจากการ dunk เนี่ยเป็น hook shoot หรือ reverse นั่นเองนะครับผมอันนี้คือทำให้มันหลากหลายมากขึ้นนะอาจจะเดายากในการบล็อกนะหรือว่าเองเนี่ยจะ dunk 2จังหวะ1จังหวะหรือว่าจะ hook shoot นั่นเองครับผมโอ้โหเท่ากับว่ามันมีถึง3จังหวะในการเดาบล็อกนั่นเองครับผม ทำให้ลูกว่าน่าเล่นขึ้นมากเลยนะฮะไปดู skill ย่อยครับผมอันนี้คือ อัตราการรบกวนนั่นเองครับผมบวก2บวก3แล้วก็บวก5ครับผมไปดู skill หลักอันต่อไปนะฮะแล้วก็เป็นอันสุดท้ายของเลเวลนี้นะฮะ10 บัตรฝึกครับผมอันนี้คือเลี้ยงหลอกครับผม เลี้ยงหลอกแล้วก็เข้าไป dunk เลยครับผม10 บัตรฝึกนะครับผมไม่ต้องกดท่า dunk แล้วนะเป็น skill ต่อเนื่องนะครับผม เลี้ยงบอลหลอกข้างหลังครับผมอ้อมหลังนะฮะแล้วก็เข้าไป dunk ทันทีครับผมแล้วก็ dunk เร็วขึ้นด้วยนะฮะไปดู skill ย่อยที่เพิ่มเข้ามาอันนี้คืออัตราการหลอกล่อคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้มีโอกาสล้มได้นั่นเองครับผมบวก2นะฮะบวกอัตราการหลอกล่อ3แล้วก็บวกอัตราการหลอกล่อ5ครับผมอันนี้คือการรบกวนครับผมบวก2บวก3แล้วก็บวก5นั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับผม skill ใน level ultimate ครับผมอันสุดท้ายของโลคว่าแล้วนะฮะไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดู skill สุดท้ายได้เลยครับผมเป็น skill ของ ultimate หรือว่าของท่าไม้ตายของโลคว่านั่นเองนะครับผม หลังปลดล็อกแล้วนะฮะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาผมมีนะครับผม skill หลักอยู่2อันแล้วก็ skill ย่อยอยู่9อันครับผมไปดู skill หลักอันแรกได้เลยครับผม 7 บัตรฝึกครับผม skill นี้นะครับผมจะทำให้ Rukawa เนี่ยเลี้ยงบอลได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับผมนั่นคือไวกว่าปกติเนาะนี่ฮะจับบอลเลี้ยงไปดุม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 เร็วมากนะจากปกติเนี่ยร่างแรกเนี่ยจะช้ากว่านี้นะครับผมประมาณนี้เนาะไปดู skill ย่อยครับผมอันนี้นะครับผม ทำให้ Rukawa เนี่ยเวลาเลี้ยงบอลเร็วเนี่ยโอกาสที่จะผมเลี้ยงไปติดคู่ต่อสู้เนี่ยลดลงนั่นเองครับผมอันนี้คือบวกเปอร์เซ็นต์5เลยนะครับผมบวก7แล้วก็บวก10ครับผมโอ้โหคือเลี้ยงไปดุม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 เนี่ยโอกาสที่จะเลี้ยงไปชนคู่ต่อสู้จนชะงักเนี่ยครับผมมีโอกาสนะฮะน้อยลงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไปดู skill หลักอันต่อไปครับผม8บัตรฝึกครับผมอันนี้คือทำให้ Rukawa เนี่ยวิ่งไวมากๆครับผมตอนที่ไม่มีบอลนะอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ในเวลาไปประกบคู่ต่อสู้นะหรือว่าจะไป โดดบล็อกพวกยิง3แต้มนะครับผมนี่ฮะนี่นะก็มีประโยชน์มากเลยนะ8บัตรฝึกเองนะครับผมไปดูอันต่อไปได้เลยครับผมอันนี้ครับผมเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดบอล 2% แล้วก็ขโมยบอล 2% ครับผมอันนี้บวกนะฮะเรื่องครับผมตัดบอล3แล้วก็ขโมย3ครับผมอันนี้คือบวกตัดบอล5แล้วก็ขโมยบอล5โอ้โห จะทำให้มันตัดบอลเก่งไปไหนครับผม วิ่งไวมากๆแล้วก็ตัดบอลเก่งอีกผมนึกสภาพนะฮะหลังจากที่แบบคู่ต่อสู้เนี่ย จะส่งบอลให้กันเนี่ยโอ้โหแล้วใช้ท่านี้วิ่งไปตัดบอลอย่างเงี้ยไม่รู้จะพรรณนายังไงเลยนะครับผม ไปดูกันต่อฮะ skill สุดท้ายครับผม skill ย่อยนะฮะอันนี้คือทำให้ Rukawa วิ่งไวขึ้นนะฮะหลังจากที่ไม่มีบอลอยู่กับตัวหรือว่าตอนที่ไม่ได้ถือบอลนั่นเองฮะบวกความไวครับผม 0.1 0.2 แล้วก็ 0.3 นั่นเองครับผมโอ้โห skill ทุกอย่างของ Rukawa ร่าง Advance ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปต่อเลยครับผมไป Let's go ครับ โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมหลังจากที่ดู skill ทุก skill ของ Rukawa ร่าง Advance ไปแล้วนะครับผมต้องพูดได้คำเดียวเลยว่าโอ้โห จริงๆครับผมชอบมากๆเลยครับผมที่ใส่ skill การตัดบอลเข้ามาครับผมโอ้โหโหดมากเลยนะตัดบอลเก่งอย่างกับมิยางิเลียวตาเลยครับผมปกตินะฮะ Rukawa ของเราเนี่ยก็ขโมยบอลเก่งอยู่แล้วนะฮะนี่เพิ่มเรื่องตัดบอลเข้ามาอีกครับผมโอ้โหนายไปเล่น point guard ได้เลยนะครับผมและก็ skill ที่ชอบมากที่สุดครับผมนั่นคือ skill ในการขโมยบอลปุ๊บแล้วทำแต้มปั๊บเลยครับผมไม่ต้องออกนอกห่วงแล้วครับผมโอ้โหโกงมากนะ skill นี้นะครับผมแล้วก็ยังทำให้เนี่ยเกมบุกของ Rukawa ของเราเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นการหลอกที่จะ dunk แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น hook shoot นั่นเองครับผมหลอก fadeaway แล้วเข้าไป dunk โอ้โห สุดจริงๆครับผมป้องกันก็ดีครับผมบุกก็เยี่ยมจริงๆแล้วผมใครสาย Rukawa อยู่แล้วครับผมไม่ต้องพลาดแน่นอนครับผมไม่พลาดแน่นอนนะจัดรอได้เลยครับผมอัพให้เต็ม100รอได้เลยครับผมกับ Rukawa ร่าง Advance ครับผมสุดจริงๆยกนิ้วให้เลยครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการรีวิว Rukawa ร่าง Advance ครับผมทุก skill เลยนะครับผมท้ายนี้ฮะอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ